ทุกคนทุกคนพี่กุ๊กได้ข่าวมานะคะเขาบอกว่าในป่าแห่งนี้นะมีปีศาจตัวหนึ่งนะรูปร่างหน้าตาแปลกๆมากเลยหน้าเป็นกล้วยแล้วก็ตัวไม่ใช่สิหน้าเป็นลิงแล้วก็ตัวเป็นกล้วยเฮ้ยมันตัวใหญ่มากแล้วมันก็มีอาวุธสังหารนั่นก็คือเอากล้วยโยนใส่คนที่หาของป่าเฮ้ยน่ากลัวมากเลยวันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนพิสูจน์กันนะว่าปีศาจตัวนี้มันจะมีจริงหรือเปล่าวะก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วก็ไปบินโดรนกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้โดรนของเราบินเข้าในป่าแล้วนะคะนี่เป็นป่าที่แบบเขียวขจีมากทุกคนวิได้ยินเสียงไหมมันมีเสียงแบบว่าเฮ้ยเสียงอะไรอะที่มันอยู่ตรงในเนี่ย เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหมมันจิ๊ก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 อะมันเสียงจิ้งหรีดเหรอ เฮ้ยจะว่าเหมือนเสียงจิ้งหรีดก็ไม่เชิงนะคะหรือว่าเหมือนเสียงตัวอะไรอะ เฮ้ยทุกคนลองฟังสิ เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้นะโดรนของเรานะคะจับภาพเข้าไปในป่าที่เขาบอกว่ามันมีตัวอันตรายนะที่ทำร้ายผู้คนโดยการโยนกล้วยนะคะว้าว ทุกคน โดรนจับภาพของเรามาจับภาพไอ้ตัวนี้นี่มันวิ่งออกมาแล้ว หันหน้ามา ซูมเข้าไปดูสิ เฮ้ยนี่มัน ตัวเป็นกล้วยหัวเป็นลิงจริงด้วยอะทุกคน <gasps> Oh no เดี๋ยวนะ ไอตัวแบบนี้นี่มันแปลกมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะพี่กุ๊กกุ๊กเคยเห็นคุ้นๆที่ไหนอะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยแต่มันก็ไม่ทำร้ายเรานะมันหรือว่ามันไม่รู้ว่าเราอะบินโดรนนะทุกคนนะเฮ้ยทุกคนลองจับภาพมานะคะมันกำลังออกมาแล้วก็เอ็นตัวไปเอ็นซ้ายเอ็นขวาแล้วก็ลองเจี๊ยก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 โอ้มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วทุกคนทุกคนเฮ้ยไอตัวนี้มันคุ้นๆมากเลยมันเข้าไปในโพรงต้นไม้ตรงนี้แล้วนะคะเฮ้ยแสดงว่ามันอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้แน่นอนเลยทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราอะเดี๋ยวนะ เราต้องรู้ชื่อมันก่อนนะถึงจะทำอะไรมันได้เดี๋ยวก่อน ถึงจะเรียกมันถูกโอเคเดี๋ยวพี่อุ๊ search ก่อนนะคะตัวหัวเป็นลิงตัวเป็นกล้วย ว้าวทุกคน นี่มันเป็นตัวเป็นลิงหัวเป็นกล้วยตอนเด็กมันชื่อ chimpanzini bananini น่ารักมากตาแป๋วแล้วก็ตัว โอ้ยตัวเป็นกล้วยอะหัวเขียวๆตัวนี้ชัดๆ 100% แน่นอนทุกคนเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะตอนโตมันรูปร่างหน้าตาแบบไหนล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันตอนโตของ chimpanzini bananini ปุ๊บ <gasps> ทุกคน มันหน้าตาแบบนี้เลยตัวเป็นกล้วย chimpanzini bananini ว่าโอเคเดี๋ยวเรามาบินโดรนกันต่อเลยนะทุกคนนะว่ามันอะทำอะไรไป มันพอมาแล้วทุกคนมันโยนกล้วยมาทุกคนเดี๋ยวพี่กูหลบกล้วยเฮ้ยทุกคนตอนนี้มันบินมาพี่กูบินโดรนไปเจอมันแล้วมันก็โยนกล้วยมาเฮ้ยหลบ ทุกคนมันรู้ว่าเราอะ มาอยู่แถวที่มันเฮ้ยกล้วยทุกคนมันโยนมา3กล้วยแล้วเดี๋ยวเราบินโดรนหนีก่อนนะเฮ้ยทุกคนมันน่ากลัวมากเลยไอ้เจ้า chimpanzini bananini มันรู้เราว่าเราอะบินโดรนเข้ามาในจุดที่เป็นที่หลบของมันนะคะโอเคเดี๋ยวนะ แต่เราก็ไม่กลัวหรอกเราต้องต่อเนื่องเราต้องบินโดรนต่อเนื่องนะคะโอเคตอนนี้โดรนของเรานะคะมันไปอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนในป่าเนี่ยป่านี้มียุงเยอะมากเลยทุกคนพี่กูอาจจะซอยเท้านิดนึง โอ้ยตอนนี้โดรนของพี่กูนะคะข้ามฝั่งไปอีกมุมหนึ่งของถนนดีกว่าเพราะมันอาจจะหายตัวเพื่อที่จะแบบไปเล่นซ่อนแอบตรงไหนโอเคเดี๋ยวโดรนของเราข้ามฝั่งไปตรงถนนเด้อ ก็ไม่เห็นอะไรนะเฮ้ยก็ไม่มีอะไรอะทุกคน เฮ้ย หรือว่าไอ้เจ้า chimpanzini มันปอดแล้วทุกคนเฮ้ยหลังจากที่มันโยนกล้วยใส่เราอะมันคิดว่าเราอะบินโดรนไม่เป็นพิษเป็นภัยแค่มาส่องดูมันก็เลยหายไปไม่ทำร้ายเราโอเคเฮ้ยอย่างนี้เราก็เข้าใจได้ว่ามันต้องการแค่ห่วงถิ่นฐานไม่ได้จะมาทำร้ายคนเฮ้ยงั้นแสดงว่ามันมีจริง เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนจากความเดิมคลิปก่อนนะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กเคยบินโดรนในป่าแล้วก็เจอไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ chimpanzini bananini ว้าวว้าวว้าวหรือลิงครึ่งลิงครึ่งกล้วยเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยมันอยู่ในป่าแล้วมันก็ attack โดรนเรานะคะใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะไปดูได้เลยนะแต่วันนี้นะคะเราจะมาบินโดรนในสถานที่เดิมนะคะเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันยังมีอยู่ไหมเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปบินโดรนดูลิงกันเลยทุกคนโดรนเข้าไปในป่าเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เฮ้ยอะไรวงในวงแดงกล้วย นี่เรามาถูกทางแล้วทุกคนมันเป็นกล้วยของชิมแปนซีนี่แน่นอนเป็นกล้วยของไอ้เจ้าลิงปีศาจครึ่งลิงครึ่งกล้วย นี่เดี๋ยวไม่ได้การละเรามาถูกทางแล้วทุกคนนี่คือทางเข้ามาเลยนะยังไม่ทันไรนะเราก็เจอกล้วยแล้วอะคือแบบกล้วยนี้เป็นสัญลักษณ์ของไอ้ chimpanzini เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ มีกล้วยอีกแล้ว ทุกคนมันเป็นกล้วยที่อยู่ตรงต้นไม้นะทุกคนนะโอ้โหไม่ธรรมดาละนะกล้วยแบบนี้ลักษณะรูปร่างแบบนี้ มันคือกล้วยของไอ chimpanzini เป็นกล้วยที่โดนปา มันเป็นกล้วยเหมือนที่โดนแบบโยนอะแล้วก็ติด ตรงต้นไม้ <gasps> หรือว่าเป็นกล้วยอาวุธแน่นอนเป็นกล้วยที่มีอาวุธโอเคไปเรารีบไปดีกว่าทุกคนโอเคเฮ้ยอันนี้ก็กล้วยนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราตามกล้วยไปดีกว่านี่ เฮ้ยเราเจอกล้วย3กล้วย4กล้วย5แล้วนะคะ อุ้ยเป็นกล้วยที่เหมือนโดนกินไปแล้วด้วยนะมีกล้วย5แล้วนะทุกคนนะโอ้ไม่รู้ว่าเราบินโดรนนี่เราจะเจอกล้วยอีกเป็นร้อยหรือเปล่านะ อุ้ยอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน กอไม้กอไผ่กอหญ้านะคะโอ้โหไม่รู้จะมีงูหรือเปล่านะทุกคนนะ พี่กุ๊กเริ่มหลอนแล้วนะคือตอนนี้มันเป็น มันเหมือนในป่านี้มันจะแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคน มีตัวอะไรวิ่งผ่านโดรนเราไปตุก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 อ่ะเดี๋ยวนะ รูปร่างแบบนี้มันเหมือน chimpanzini bananini นะแต่ว่า มันตัวเล็ก หรือว่าเป็นลูกของปีศาจกล้วยเฮ้ยงั้นเรารีบตามไปดีกว่าลูกของปีศาจกล้วยนะทุกคนนะไป อ้าวตอนนี้เขาไปทางไหนเฮ้ย มาอีกแล้วทุกคนฟู่ลงไปอย่างนี้เลย เฮ้ยอะไรแวบๆไหมทุกคนเฮ้ยนี่เขาถึงบอกไงว่าลิงอ่ะมันเป็นลิงหลอกเจ้าลิงที่แบบไววิ่งไวนะคะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะหลังจากที่เราเจอลิงแล้วก็ ลูกลิงไม่ใช่ลิงธรรมดานะคะแล้วก็เจอกล้วยประมาณ 5-6 อันนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราตามต่อทุกคนเราตามต่อว่าเราจะเจออะไรต่อนะคะไป คือตอนนี้นะเราลองตั้งกล้องนิ่งๆไหมแบบในป่าเพราะถ้าเราตั้งกล้องนิ่งๆลิงมันอาจจะแบบผ่านได้นะโอเคเราไปเรามาดูกัน <gasps> chimpanzini bananini baby ลูกของมันจริงด้วยทุกคน ไม่ทันไรเราก็เจอลูกของมันแล้วแต่เรายังไม่เห็นหน้ามันเต็มๆนะคะเดี๋ยวเราตามหามันก่อนนะอันนี้คือในป่าดิบชื้นนะคะเป็นป่าที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์แล้วก็สัตว์ป่านะคะเราอาจจะเจอสิงโตนาเนียก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่แน่นะเราจะเจออะไรที่แบบว่าแปลกๆที่เราไม่เคยเจอก็ได้หุยทุกคนดูสิตอนนี้นะหุยเดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะแพนด้าอย่าเพิ่งกวนทุกคนตอนนี้ลิงแบบ น่ากลัวมากแต่ก็แอบน่ารักเอามาดูกันไป คือตอนนี้นะพี่กูว้ายทุกคนแพนด้าดูดูดิเราเจอ chimpanzini bananini ว้าวว้าวมันวิ่งไปแล้วเดี๋ยวพี่กูต้องติดตามมันก่อนนะคะหุยดูดิแพนด้ายังตื่นเต้นเลยอะทุกคนอันนี้คือกอไม้เฮ้ยใครเอามาตั้งอะ หรือลิงเอามาตั้งเป็นบ้านของลิง เป็นบ้านของลิงแน่เลยทุกคนเพราะในป่านี้ไม่ได้มีมนุษย์เข้ามาเลยนะ เพราะถ้ามีมนุษย์เข้ามาก็คือชิมแปนซีลิงอะก็คือจะ attack ทำร้ายแล้วนะคะ หุยทุกคนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะตอนนี้เราตามต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอะ สมบัติเหรอ นี่คือสมบัติของลิง เฮ้ยไม่ใช่ดิรูปร่างลักษณะมันเหมือนสมบัติของคน เพราะมันเหมือนสมบัติโบราณนะทุกคนถ้าทุกคนรู้นะคะคือพี่เคยดูหนังอะมันเป็นการ์ตูนใช่ไหมมันมีลิงตัวหนึ่งอะที่มันจะชอบขโมยของมนุษย์มากเลยอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะโอเคมาดูกันต่อ มันอาจจะเป็นสมบัติที่ลิงขโมยมาแล้วก็ไปเฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหมวุบเมื่อกี้เหมือนทาซานเลยนะคะ เฮ้ยพี่กูไม่แน่ใจว่าเป็นทาซานหรือเปล่า <laughs> ลิงมันก็เหมือนทาซานเหมือนกันนะเพราะว่าวิ่งเร็วไปต่อ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายดู ตอนนี้หมุน360องศานะทุกคนนะคือ พี่กูไม่แน่ใจว่า เฮ้ย คนได้ยินเสียงไหมมันเป็นเสียงจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกเหมือนกันนะมันเหมือนเสียงลิงอะ เป็นเสียงลิง baby นะคะทุกคนนะว้าย ลูกของ chimpanzini bananini ว้าวว้าวว้าว ว้าว น่ารักมาก หน้าตาจิ้มริมมากเลยทุกคนถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้คือแบบหน้าตาน่ารักมากคือไอตัวชิมแปนซีอะไอตัวแม่มันอะคือหน้าตาน่ากลัวใช่ไหมเพราะมันดุมากแต่ตัวลูกมันน่ารักมากเลยอะเฮ้ยแต่เราไม่รู้ว่าในป่านี้จะมีลูกมันกี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราลองบินโดรนมุมสูงกันดูแล้วกันนะทุกคนนะว่าเราจะเจออะไรเพิ่ม ไป ตอนนี้โดรนขึ้นมามุมสูงของบนป่าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหแล้วจะเจอไหมเนี่ยเขียวไปหมด โหเขียวไปหมดเลย ทุ่งน้ำก็มา โหคือตอนนี้เราดิฟ360องศาโดรนของเราบินกันแบบว่าดีนะวันนี้ลมไม่แรงอะถ้าในป่าลมแรงนี่คือแบบโดรนของเราอาจจะตกได้เลยนะทุกคนมาเรามาดูกัน มุมสูงเราก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะคะเฮ้ยไอ้ในนี้มีสะพานด้วย ทุกคนในนี้มีสะพานมันเป็นทางเดินแบบว่าเชื่อมป่าทุกคน เนี่ยดูสิ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์หรอมั้งเพราะในป่าลึกแบบนี้มันต้องเป็นฝีมือลิงแน่นอน ไปมาดูกันต่อคือตอนนี้นะเรากำลังบินโดรนมุมสูงเพื่อที่จะดูในป่านะคะมี ทางเดินภูเขาแต่ว่าไม่มีคนเดินเลยนะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าตกลงไปนี่คือแบบเลี้ยงไม่โตแน่นอน เฮ้แต่เราเจอลูกลิงแค่ตัวเดียวในป่านี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีลูกลิงกี่ตัวนะเพราะถ้ามีพ่อแม่ลิงชิมแปนซีเนี่ยลูกหนึ่งมันต้องมีแบบหลายตัวนะคะเดี๋ยวเราลองตามดูแบบก่อนนะทุกคนนะว่าเราจะเจอหลายตัวไหมปะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเรื่อยๆ ปะ อันนี้คือในป่า โอ้ยยากว้าย ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมมันเหมือนจะมีสองตัวแบบฟุบฟุบอย่างนี้เลยอะ โอ้ยได้ยินเสียงลิงไป แต่เรายังไม่เห็นต้นกล้วยเลยนะ เขาเอาต้นกล้วยไปซ่อนที่ไหนหรือเปล่า เฮ้ย ลิงสร้างสะพานไม่พอลิงยังโหนสลิงไปด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปใต้นี้ อันนี้คือทางเดินเหรอ เฮ้ยทางเดินแบบนี้คืออะไรสีส้มๆเนี่ย บันไดโอเคมีบันไดสีว้าย chimpanzini bananini baby baby มาแล้ว อุ้ยทำไมเขาเร็วอย่างนี้แล้วเขาไปทางขวาใช่ไหมทุกคน ไปเดี๋ยวเราตามเขาไปก่อนนะแต่เราต้องขับโดรนแบบระมัดระวังที่สุดนะเพราะเราไม่รู้ว่าแม่เขาอาจจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะทุกคนนะเพราะถ้าแม่เขาอยู่นี่คือชนโดรนเราพังได้เลยนะ จากครั้งที่แล้วอะ ที่เขาเคยแบบว่าเอากล้วยโยนใส่โดรนเรานะคะแต่เราก็บ่ยันหรอกนะเราก็ไม่กลัวหรอก เพราะกล้วยมันนิ่มไงทุกคนมันก็ไม่แข็งมากนะคะ อันนี้คือเป็นทางริมว้าย ลูกมันมาอีกแล้ว ลูกมันเหมือนมาล่อโดรนของเราเลยมันเหมือนรู้ว่าเราแบบมาบินโดรนดูมันเลยทุกคนไปเฮ้ยลูก chimpanzini bananini 4ตัว <gasps> ทุกคนเหมือนเขาจะวิ่งไปตรงบันไดสะพานนะเขามีทั้งหมด4ตัวโอเคไปเรารีบตามไปดีกว่าตรงบันไดสะพาน เป็นสะพานที่สามารถลงน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกได้นะคะไป คือตอนนี้พี่กูไม่แน่ใจว่าลูกๆมา4ตัวนี้พ่อแม่มันอยู่ไหนนะแต่ก็ขอให้แบบพ่ออยากเห็นพ่อแม่มันอีกทีอะแต่เราก็ไม่อยากเจอมันแล้วว้าวมาแล้วลูกมันอยู่ใต้สะพาน Hello Hello baby ชิมแปนซีว้าวว้าวว้าวเอ้า ข้างบนนี้อะไรอ่ะ มันเป็นจุดเหมือนจุดเดินป่าทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้พี่กูก็เริ่มหลอนแล้วนะเฮ้ย ว้าย ทุกคนนี่มันแม่ของชิมแปนซีว้าย พี่กุ๊ก นตกทุกคน เอ้า โดรนของเราโดน Chimpanzini bananini attack พัง ทุกคน ปีศาจลิง มันมาอีกแล้ว